สวัสดีครับวันนี้กินกินวิวครับ
จะมารีวิว
วิวตุ๊กตาครับ
เยลลี่ลูกกระตาครับ
นี่ตุ๊กตาครับ
วันนี้สั่งมาจากไลน์ Shopee ยี่สิบ
อืม สิบบาท
ยี่สิบดวงเท่าไหร่นะป๊าป๊า
กินไม่ได้ครับ
สั่งมาจาก Shopee นะคะเนี่ย โอ้ลวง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 หมดเลย
แบบนี้นะครับแบบนี้เลยแม่เลยมากเลยเลยเยอะมากเลย
นี่นะมาเป็นแพ็ค เยอะมากเลยอะ ไหนเป็นก็เอาใส่ตา เอาใส่ตาให้ดู เอ๊ะเป็นไงนะ ว้ายน่ากลัวจังเลย น่ากลัวจังเลยว้าว ว้ายอ่ะ มันก็จะกินสีอะไรครับ
ทีทีเล็ก
สีเลสเหรอคะ
ได้นี่ เป็นเรื่องอะไรนะ
อืม แกะได้ไหมคะ
ไม่ได้ครับ
ให้ป้าแกะให้ได้ไหมคะป้าแกะให้ลูกหน่อยได้ไหมคะ
ได้ นะครับ
นี่ต้นกล้าจะกินสีแดงนะคะ
ซีเลสนี่แหละลูก แกะอย่างนี้ใช่ไหม
แดง
อ๋อ
ถ้ามีตรงไกลกันเนี่ย
แกะยากว่ะ
ทำแบบนี้เนี่ยทำแบบนี้บ๊าบ้าทำแบบนี้
แกะได้ไหมคะ
ทำแกะได้แบบนี้
โอ้แล้วมันแยกออกมาอย่างนั้นนะคะ
ใช่ใช่บ้าทำแบบนี้
อืมอ่ะอ่ะ
อ๋อได้แล้ว
ได้แล้ว
ไหนแกะออกมาให้ดูหน่อยค่ะ
นี่ค่ะนี่
อ้าวทำไมมันแยกออกอย่างนั้นน่ะลูก
มันคือแร่แบบนี้มันมันแร่ได้อะ
อ๋อเหรอ
ใช่มันกิน
กินลูกกระตาเลยลูก
โอ้ อืมอืม อร่อยไหมคะ
แต่เขาไม่มีลูกเขยด้วย
มีอะไรนะ
แต่ไม่มีลูกกระแต
อ๋อ อือหือ อืม ไป ค่อยๆเคี้ยวค่ะ อืม เหนียวเหนียวไหม หอมไหมคะ หอมไหมคะ
หอม
อืม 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 โอ้โห นะ โอเค อืมอืม
เดี๋ยวกินอีกตัวไหม
จะกินอีกอันนึงเหรอสีอะไรคะ
ใช่ ทีนี้
สีอะไรคะ
ทีนี้ก็ทีนี้ได้
จะกินสามอันเลยเหรอ
กินอันนี้ด้วยเนี่ย
โอเคอ่ะ ป๊าป๊าขาแกะให้ลูกหน่อยค่ะ
พอแล้วมั้ง กินเยอะเกินไปไม่ดีนะลูก กิน yellow เนี่ยเหรอ
กินโลโลกับไปกินนี้ด้วย
แกะสีเขียวอีกอันหนึ่งก็พอนะคะ กินมันนิดนะคะ
อืม
ไหนคะโอ้ยตาหายไปเลยโอ้ยตาดำหายไปเลยอ่ะเออ อืม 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 เปรี้ยวเหรอ
ไม่เปรี้ยวไม่เปรี้ยว
เปรี้ยวไหม ไม่เปรี้ยวเหรอคะ อืม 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 ค่อยๆเคี้ยวนะคะเดี๋ยวติดคอ อืม อืม สีแดงกับสีเหลืองรสชาติเหมือนกันไหมคะ อืม
แม่
ค่ะ ว้ายตาหายแล้ว อืม อืม
อืมใหญ่
อร่อย ลาเพื่อนไปก่อนแล้วถ้าชอบคลิปนี้ละ เดี๋ยวจะ
ยัง
กินก่อน พอแล้ว แล้วค่อยไปกินต่อเอาบอกก่อนแล้วถ้าชอบคลิปนี้
นี่ กดไลค์กดแชร์ นะบ๊ายบาย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะบ๊ายบาย